อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปสอนการทำการโมเสสภาพเพื่อทำการเซ็นเซอร์ ซึ่งมีขั้นตอนการทำดังนี้ ขั้นตอนแรกเปิดไปที่ไฟล์ภาพที่เราต้องการเซ็นเซอร์เลยค่ะ กดไปที่คำสั่ง Rectangular Marquee Tool ควบคุมไปที่จุดที่เราต้องการเซ็นเซอร์ค่ะ จากนั้นกดไปที่คำสั่ง Filter เลื่อนลงมาที่ Pixelate ไปที่ Mosaic ปรับค่าภาพตามความต้องการของเราเลยค่ะ จากนั้นกดโอเค การเซ็นเซอร์ภาพของเราก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้ว คำเตือนการสูบบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพ และเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนา ทั้งหมดที่ท่านได้รับชมไปนั้น คือคลิปสอนการทำการโมเสสภาพเพื่อทำการเซ็นเซอร์ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอได้รับความขอบคุณจากดิฉัน เด็กหญิงอาทิตยาสบิดี และเด็กหญิงธิดามนศรีวรการ นักเรียนชั้นม สองทับสอง โรงเรียน IslamSantichon วะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์